สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ มือนี่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาส่งมอบรถพี่สกาวเดือนนะครับพี่เดือนอันนี้แฟนเพื่อนนะครับ ไทย <laughs> โอ้ก็เขาดีขนาดนี้แข็งเนาะ อยู่บ้านอะไรนะครับตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ้ายเพิ่นเอารถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เทิร์น อ่าบวกเครื่องอัดฟาง เครื่องอัดฟางไอ้เพิ่นเป็น เค เอ็ม ที นะครับพูนเซลกากำลังเสียวกลับ นะครับเป็น เค เอ็ม ที ก็เลยให้เราเอาน้ำกันไปเลยของคูโบต้าเบิดปานนี้ <laughs> นะครับ เพิ่นก็ใส่ รถเทิร์นรถเลยนะครับบ่ต้องจ่ายเงินจักบาทนะครับ รถเทิร์นรถไปเลยนะครับ งวดเพิ่นกระตกปีละแสนเจ็ดนะครับอันนี้คือร่วมเครื่องอัดฟางแล้วไม่มีงวดย่อยนะครับ แอล สามหก เซลกาบ่ได้รีวิวให้เบิ่งจ่อยนะครับเพิ่นเอาเข้าไปในเมืองแล้วมาบ่ทัน ครับงามอยู่รถเพิ่นนะครับงามงาม ตัวรถเนี่ยเพิ่นเทิร์นให้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับเครื่องอัดฟาง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับรวมกันก็เอาไปเป็นเงินดาว ก็ หักปิดงวดปิดยังแล้วก็ตกดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ สามแสนหก ที่เหลือนะครับนี่ สามแสนหก ปิดงวดอีก แปดหมื่นสอง พัน <laughs> มาทานวะ <laughs> เนี่ย ถ่ายเพิ่น รับจ้างปรับทีน้ำนะครับ ไถน้ำปรับทีน้ำ จัดผ่านโค้งไถลึกๆเด้อแล้วอ่ะยังแกนโลกไปเลยว่าซั่นฟังเสียงแล้วครับมันแข็งซำใด เอ้ย แข็งแฮง พูนครับแล้วก็เราตั้งหางดีเว้ย นี่ครับเบื้องที่ละดิน แข็งเป็นแข็งครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ที่จริงอ้ายเพิ่นสั่งเบียดนำนั่นแหละแต่ว่าเบียดเซลกาเบิดนะครับ ก็เลยบ่ได้เอามามื้อนี้ขออนุญาตยืนไทยอยู่นี่นะครับขาพลิก <laughs> ขาขาพลิกขาเข็ดนะครับย่างยาก โอ้ย เงียบครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รอบก็มาดีครับ เป็นเลือกเป็นยางโอตานินะครับ สายดันสายดันนะครับ สายดันสายลุย อยู่ติดถนนเลยนะครับเลยวัดหลวงปู่หมุนมานิดนึง ครับเออเขาดีของเราเว้ย ปีนี้แห่งสิอัดได้หลายนะครับ ปีนี้แห่งสิอัดได้หลายเพราะว่ารถก็ใหม่ เครื่องอัดฟางก็ใหม่ <laughs> ถือว่าเทิร์นได้หลายอยู่นะครับ ตัวนี้ มายืนเว้ากับเราอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ เอาเลย <laughs> ที่แรกเพิ่นสิเทิร์นแต่เครื่องอัดฟางนะครับ เซลกาก็เลยว่ามัน มันพอกระเทิร์นได้เอาละเอาเลย เดี๋ยวสิจัดใหม่ให้เป็นหนี้ใหม่ <laughs> ฝีมือครับ อ้ายเพิ่นปรับที่อยู่ทางข้างเซลกามาเห็น ฝีมือครับฝีมือ เป็นทั้งสร้างเฮ็ดบ้าน เป็นทั้งคนขับรถไถรับจ้าง รถเกี่ยวเราก็มีนะครับ อ่าเพิ่นเป็นลูกค้าเก่าโรโยตี้โรโยตี้คือหยังโรโยตี้ก็คือ ลูกค้าเก่าที่ อ่าหนึ่งซื้อเงินสด <laughs> สองบ่ได้ผ่อนผ่านลีสซิ่งบ่ได้ผ่อนผ่านลีสซิ่งก็คือ ดาวน์จากร้านจังซี้นะครับบ่มีข้อมูลบ่ได้เสียดอกให้ไฟแนนซ์นั่นล่ะ <laughs> เอาเข้าใจง่ายๆนะครับ ไปแบบธรรมดาเลยนี่ โอ้ยใบหน้าลอยไปเลยวะ ครับ โอ้ยจวดจัดไงเป็นไงเลยบาดนี้ ผู้ไทยกับย่างขาขี้ๆซะละ <laughs> ขาบวมครับโอ้ <laughs> เนี่ย อ่า ฝีมือแห้งครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนทางก่อน ไงแห้ง โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เป็นแต่เราเป็นแต่เป็นแต่อยาก เอาคันใหม่ให้เราอยู่ดอกแนวนี้ <laughs> สำหรับลูกค้าผู้ใดอยากตีเทิร์นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ ส่ง add ไลน์เซลกาส่งรูปมาประเมินราคาก็ได้นะครับถ้าบ่อยากอันนี้ ถ้าแม่นสมมุติว่าอยู่ไกลกันนะครับ หรืออยู่ใกล้ๆคืออย่างจั่งซี้หรือในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่เซลกาสามารถไปเบิ่งรถได้ก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งให้ นะครับ แต่ว่าผู้ใดอยู่ไกลอยากตีเทิร์น ผ่านรูปผ่านไลน์ก็ได้นะครับ add add จากเบอร์โทรผมก็ได้อยู่ชื่อคลิปเลยนะครับ เบอร์โทร ส่งรูปมาเลย อุปกรณ์ที่จะเทิร์นนะครับ ไปมีดดันดินผานพรวนมีหยังแหน่ที่จะให้เขานะครับเสียวหยังไว้แหน่ก็บ่ต้องถ่ายมา <laughs> ครับรูปรถรอบคันนะครับชั่วโมงการทำงาน รูปเหลี่ยมนะครับ บ่มีเหลี่ยมก็ ก็ได้นะครับผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้นะครับ บ่มีปัญหา ครับ แหมมาตรฐานของเราอยู่เด้นี่ <laughs> ของแถมผมจัดให้เราสองรถพ่วงเลยนะครับ <laughs> ตามสเต็ป <laughs> กะสิพ้อกันอีกเทื่อนะครับ คลิปต่อไปก็อยู่พุ่นล่ะครับ ทุ่งศรีอุดมวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนนี้แหละครับ อาทิตย์หน้าอาทิตย์เฮือพุ่นละนะครับ นะครับบ่มีมาเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้ละ เอาอีกจักรอบเบิ่งครับพอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดเนาะ เสียงมันเงียบดี <laughs> ราคาเงินสด แอล ห้าสิบ นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ มื้อนั้นเซลกาแจ้งผิดเด้อ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ เจ็ดเจ็ดห้า นะครับบ่แม่นเจ็ดห้าห้า นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เอาไปเบิดทั้งสามชิ้นเลย ของแถมกันสองรถพ่วง ตามสเต็ปคือเก่านะครับ ของแถมนี่ มันสิมีให้เลือกนะครับ อ่า ค่าเฮ็ดพรบทะเบียนเนี่ยเซลกาจะแถมไปเลยนะครับบ่ว่ากรณีใดๆนะครับ อ่า ปั๊มลมตู้เชื่อมเครื่องล้างอัดฉีดนะครับ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เบียร์ศรีสะเกษยางเมาหนึ่งลังนะครับ น้ำอัดลมหนึ่งลัง เสื้อแขนยาวสองตัวนะครับ พวกกระบอกอัจจารบีแม่แรงประแจเรือเนี่ยไปน้ำรถอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือพวกที่แถมเพิ่มเติม จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับก็รวมมูลค่าแล้วก็เกือบเกือบหมื่นอยู่นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ หรือถ้ามีเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเซลกาจะถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ คลิปนี้สิขอเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปดีๆต่อๆไป <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ